ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม บรรยากาศเดือนดับเดือนมืดครับมื้อนี้ เต็มดวง เอา อิหยังเฮาไปหาซันโวบัก 6 เดือนพี่น้อง เหลืออีกอยู่ 4 มื้อ ถ้าบ่ได้ตัวก็คือแล้วเลย อิหยังดิ้นหนาวๆ อยู่นี่บางหันพี่น้อง อยากฮู้ เฮาเป็นตาได้จักจั่นใหญ่แท้ คือแมงง่วง เอาคุยไปพร้อม ไปนี่ไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาซันโวกันมื้อนี้หลายหมายพี่น้องผม ไต่เอาแนวไอ้นี่ก่อนว่างหัน โอ้ นี่พี่น้อง นี่บินบ่เซาเลย นี่พี่น้องผม เป็นจักจั่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจักจั่นโลดลงมาบินนาวๆ อยู่พี่น้องผม เอา โอ้ ตัวเดียวนี่บ่ ท่ามกลางต้นคูนที่สวยงามพี่น้องผม ดอกคูนเป็นจั่งใดยามแลง สวยงามตระการตาพี่น้องเอ้ย เอาไป เฮาบ่พูดพร่ำทำเพลง เข้าไปลุยกันเลย ได้จักจั่นไปตัวหนึ่ง บินบ่ขึ้นตัวนี้ จักจั่นแนวนี้คือตกแล้วบินบ่ขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยก็ได้ เอาไปลุยไปชมไปเชียร์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวมีหนูย่าน สิย่านอีหลีบ่มื้อนี้บ่าวมี บ่อยแล้ว หวังว่าสิอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หวังว่าสิอยู่ หนึ่งกับเหล็ก สองบ่วง สามอ้อยเข้า ให้มันฮู้ไปกับโพกกับพร้อม กับเหล็กกับพร้อม บ่วงกับพร้อม คันบ่ได้จักตัวมื้อนี้ถือว่าซวยครับพี่น้องผม เอาไปลุยกันบ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้องผม สำหรับผลบอลนั้น แฟนพันธุ์แท้แบบบ่าวมีก็ชนะไปแล้วเด้อ แมนยูบุกไปชนะสเปอร์ 3-1 พี่น้องผม เวสต์แฮมถล่มเลสเตอร์ไป 3-1 คือกัน คือเป็นใจแท้อุตส่าห์เชียร์พี่น้องผม บ่เสียหลายที่ได้ใส่เสื้อเพิ่นมื้อวานนี่ เอา ขอบคุณหลายๆ ล่ะครับ นี่ล่ะน้ำเพิงเรือเสือเพิงป่า ฮอดศึกแดงเดือด เฮาจั่งว่ากันใหม่พี่น้องผม บ่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรเนาะครับเนาะ คันยังต้องเพิงกันอยู่แนวนี้ ไปลุยไปชมไปเชียร์กันพี่น้องผมว่าบ่าวมีสิมานบ่มื้อนี้ ลุย นี่แหละครับพี่น้องผม เขาเจ้าตั้งด่าน <coughs> เฮาต้องเลือกใส่เส้นทางใหม่พี่น้อง แล้วก็เชื่อแน่ว่าด่านมีคู่หมู่บ้านนั่นแหละพี่น้องผม ไฟมาบๆ อยู่ หลีกเลี่ยงเส้นทางเอาเนาะ ว่าคนอยากได้ก็อยากได้พี่น้องผม ไปอ้อยเขาไว้แล้ว คันบ่ได้ซัลโวก็จักสิว่าจั่งใด ไปลุย บ่าวมีสิพาลงเป้าหมายแรกบัก 6 เดือนเลยพี่น้องผม เพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ 4 มื้อ ถ้าบ่ได้โตมันก็คือจบข่าวนั่นนะ สิ่งที่เฮ็ดที่ทำมา 6 เดือนนี่คือสูญเปล่าไปเลย คือสิรับบ่ได้พี่น้องผม ไป จันบ่ลัน เข้ากองข้าวไปแล้วพี่น้อง จันบ่ลันเข้ากองข้าวไปแล้ว ไป ไป ไม่ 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 โอ้ย บ่ทันจักเทื่อเว้ย มันต้องมาหัวค่ำ 4-5 ทุ่ม 2 ทุ่มมาบ่พ้อ ฮ้องกัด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  ฮ้องอีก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  ฮ้องกัดกัดกัด อีกอีกอีกอยู่ ตัวเดียวกันบ่พี่น้อง ฮ้องแนวนี้หนู ฮ้องใกล้กันแท้เด้ โอ้ สิได้ยากอยู่เด้ บ่าวมีว่าบาดนี้ มันก็ว่ากับเหล็กก็อยู่ข้างๆ หั่นเด้ มันคือบ่เข้ากับเหล็กบุนี่ กับเหล็กก็วางไว้ข้างๆ หั่นล่ะ เข้ากองเข้า โอ้ นก ไปพี่น้องผม หมายใหม่ นาตาแดง แล้วก็ไปหมายเฮือนคน สาบานให้ตายพี่น้องผม เห็นแล้วหมายเฮือนคน เห็นโตหนูแล้ว โตใหญ่เติบ แต่บ่าวมีสิง้างกระโพกสั้นโพแล้ว คิดออกคิดอีก มันแสงไฟเขาเจ้าเปิดไฟพอดีน่ะนะ โอ้ย ใจสิขาดนี่พี่น้อง คันสั้นโพก็ได้โตมาเลย แต่ว่าก็คิดอยู่ว่าคันสั้นโพแล้ว บ่าวมีต้องฟ้าวหนีน่ะนะ ไอ้ คิดหยังคิดออกคิดเข้าอยู่พี่น้องผม เสียดาย สิพ้อโตมันอีกบ่บุนี่ โตหนึ่งเฮ็ดคูรูอยู่นี่พี่น้องผม โตบ่น้อย โตบ่น้อย ไป ไป หมายใหม่ โอ้ย เสียดาย <laughs> สิพ้อโอกาสแบบนี้จักเทื่อบ่ล่ะพี่น้อง อันประเภทว่าหนูอยู่ให้นิ่งให้นิ่งๆ นี่แหม บ่พ้ออีกเด้อ บ่าวมีว่าตัวนี้ โอ้ย เสียดายเด้ 4-5 มื้อแล้วบ่ได้หนูจักโต หมายสาก็บ่ หยังวะ เห็นโตคือบ่เวอร์วะ เห็นโตคือบ่สั้นโว้ งงมากๆ พี่น้องผม งงมากๆ โอ้ย ตาย สิกลับไปใหม่ก็บ่พ้อนี่ สิได้กลับไปใหม่อยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาไปหมายใหม่ที่ไกลที่สุดก่อนบาดนี้ เสี่ยงหม่องนี้ก็ได้ มันต้องขี่รถไกล โอ้ย บ่าวมีพลาดแล้ว พลาด พลาดที่บ่สั้นโว้ ก็คือประเด็นหนึ่ง มันเห็นแต่ช่วงดากนั่นไหม เห็นแต่ช่วงดาก มันบ่เห็นช่วงลำคอไปถึงหัวน่ะ มันก็บ่เป็นตาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งแผลบ่ดี สองจักสิอยู่บ่อยู่นั่นนะ คันยิงดากมัน โอ้ย ตาย เฮ้ย คันตาแดงจึ่งครึ่งอยู่มันก็คงแล้ว นี่แหละพี่น้อง หมุดหมัด หงุดหงิดตัวเจอแนวนี้ บ่วงก็เสีย บ่วงก็เสีย บาดนี้เอาเบิ่งนี่ ฮอยมาเปิด กับกะลั่น นี่ ดักกับไว้ ดักไว้จังซี่ นี่ กับลั่น นี่พี่น้องผมนี่ คันมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่ บ่ว่าไผล่ะ โคตรน่ารำคาญเลยพี่น้อง โคตรน่ารำคาญเลยแบบนี้ เบิ่งแหน่ ไม้บ่วงเฮา เฮ็ดดีๆ ก็มาเปิดมาได้เบิ่ง นี่บ่วง บาดนี้เสียไปอีกสองหลังบาดนี้ นี่ฮูหนูบ่าวมีกะว่าสิมาเฮ็ดดีๆ ก็มาเหยียบมันฮอยคนเด้ มันบ่แม่นฮอยควายเด้นี่ ฮอยคน นี่ มาอ่อนมาอัว ฮอยคนเหยียบ บาดนี้เอาบ่วงบ่าวมีหนีไปไสบุนี่ สองหลัง เดี๋ยวนำมา นำมา ปักไว้นี่ นี่ปักไว้นี่ อันถืกบ่ถืกนี่บ่ซีเรียสดอก แต่ว่ามัน ตาหุนหวยแม่พี่น้อง ตาหุนหวย ทำลายแมงไปเลย ขนาดเฮ็ดไว้ดีๆ ปกไว้ดีๆ เอาเข้าอ้อยไว้ กะว่าสิมันแล่นไปมานั่นนะพี่น้องผม เสีย กู้หนีท่อนตัวพี่น้อง ใส่ไว้กะว่าเป็นทีเด็ดดี บ่าวมีก็ว่ามันเป็นทีเด็ดแน่นอน ดีด บ่าวมีใส่ไว้ใต้นี่เนาะครับเนาะ ดีด แล้วบ่วงเหลือหลังเดียวนี่ ไป หนี โอ้ย กูนายเด้ บ่วงเหลือหลังเดียวพี่น้อง เอาบ่วงมาสามหลัง กะว่าสิมาใส่ดีๆ กะว่าสิมาใส่ดีๆ ถามว่าเจอจั่งซี้ดูบ่พี่น้อง คือบ่าวมีเจอดูอยู่เด้ คันอยู่กับไผก็ไปลากจั่นลงมา เอากับเหล็กหนี นี่ อันนี้ก็ดีดอยู่ กับเหล็กดีด แต่ว่าบ่วงเสียสองหลัง จักสิเอาไปหยัง ถืกบ่ถืกบ่ฮู้ดอก อันบ่าวมีคิดว่าสิบ่ถืกนั่นล่ะ แต่ว่าหังเอาบ่วงหนีนะ จักสิเอาไปหยัง ก็บ่พอเอาหนีเด้ นี่เป็นหมายที่บ่าวมีได้ใส่ไว้จั่งซี้ เห็นบ่นี่ หนูมันเป็นขว้างแนวนี้ นี่ นี่แม่นบ่ครับ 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 นี่ เฮาก็ปักไว้ เฮาก็ปกไว้ดีๆ เอาเข้ามาวางอ้อยไว้แถวนี้นะ นี่คันมันสิเอาไว้มันก็บ่เป็นหยัง นี่มันบ่ตายดี อันนี้เอาบ่วงค้นไว้แบบว่าบ่เอา ห่าฟาดยางมึงเอ้ย กูปล่อยออกคลิปซะเถาะ ก็เฮ็ดมาดีๆแล้วนะพี่น้อง บ่าวมีเฮ็ดหมายใหม่เฮ็ดมาดีๆแล้ว แบบกับอยู่หั่น นั่นฮูขวดใหม่ๆ แม่นบ่ล่ะ ถ้าคิดว่ามันสิแล่นมาจั่งซี้ มากินข้าวอยู่นี่ ถืกบ่วงนี่ มากินข้าวอยู่นี่ บ่วงบ่าวมีอยู่นี่ พุ้นน่ะฮู เบิ่งเอาพุ้นน่ะฮู พุ้นน่ะขว้าง แต่กะว่าสิได้โตคักๆเด้หมายนี่ บ่แม่นไอ้นี่เด้ เอ้า เบิดอารมณ์แล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม หมุดมัด หงุดหงิดเจอแนวนี้ แบบ 000 นะ หุนหวย มันตั้งใจมาแล้ว ขนาดมาตั้งตี 3 นะ มาเจอแบบนี้บ่ไหวว่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยังดีที่บ่กับเฮานี้ กับกะลั่นอยู่เด้ มันบ่ลั่น โอ้ย บ่าวมีมาตั้งไกลเพื่อมาเจอคนเฮ็ดแนวนี้บ่ เอา บ่าวมีเว้าตรงๆเด้ หมาคักๆเด้แนวนี้ โคตรหมาเลย กับน่ะบ่าวมีห่างแล้ว บ่าวมีหญ้าปกดีๆ บ่าวมีเฮ็ดโพง บ่วงมีสามหลัง ก็คือเหยียบไปเลย มันฮอยตีนคนน่ะนะ ก็ว่า ก็สิไปเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ บ่วงเฮาก็ปกไว้แล้ว เฮาห่างไว้แล้ว คันถืกก็ยังเอาไปก็บ่ได้ว่าเด้อ อันนี้เอาบ่วงไปพร้อม จักถืกบ่ถืก กับก็จักถืกบ่ถืก หังดีด แล้วก็เปิดหญ้าออกเบิ่ง เฮาปกไว้ดี เฮาเฮ็ดดีๆน่ะแหม มันเป็นตาหุนหวยบ่ บ่าวมีแบบเจอแบบนี้ อยากเจอต่อหน้าต่อตาเด้ ย้านอดฆ่าคนบ่ได้อยู่เย็น เอา บ่าวมีสิเว้าสั้นๆ แล้วกะให้มันจบไปเนาะพี่น้องเนาะ เหี้ยมากๆ เลวระยำบ่ดี คนแนวนี้ อย่าไปหาเฮ็ดกับผู้อื่น บ่าวมีเจออย่างจังอดบ่ได้เด้นั่น ไปทำลายหมายเขาได้จั่งใดวะ เขาเฮ็ดไว้ดีๆ ไปเปิดไปค้นไปหาบัวไอ้กับเหล็กกระดีด คือเฮ็ดแบบนี้มันนิสัยเสีย มันว่าเลว เจอกับคนแบบนี้รับบ่ไหวพี่น้องผม แม่งแย่อีหลีนี่ รถผ่านไปผ่านมา บ่าวมีบ่ฮู้รถผู้ใด ต่อให้เป็นรถนั่นรถนี่ บ่าวมีก็สู้ สู้ หน้ามืดตามัวแนวนี้ย่างเข้ามาหาโลด เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามทุกการบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องผมที่การเบิ่งซอยกันมัน แต่ว่ามันก็เป็นดวงบ่ดี แต่บ่าวมีพ้อโตหนูแล้วบ่าวมีบ่วือกับพวกนั่นแหละ บ่สั้นโว้มันก็สั้นโว้มัน แผลก็สิบ่ดีแล้วมันก็ใกล้ มันเห็นทางดัก มันบ่เห็นเคิ่งหัวมาหา เคิ่งคอมาหาหัว คันจั่งซี้บ่าวมีวือแท้ ตายคอเลาะ บาดก็ใจเย็น เพราะว่าเจ้าของหาหมายนี่ คิดว่าคืนนี้ต้องได้จักตัว บาดไปหมายสุดท้ายที่เฮาต้องการคักๆ ที่เฮาต้องการคักๆ นั่นว่า เออ หนูตัวนี้กูสิเอาให้ได้ กูสิเอามึงให้ได้ บ่ไล่เบิ่งคลองแล้ว ขวดเหรียญมาประมาณ 2 วา ดักไว้สามหลัง เปิดกับเหลงลงไปดักทางใด เอาหญ้าปกไว้อย่างดี บ่วงเอาหญ้าปกไว้ เอาเข้าอ้อยเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด ให้มันแล่นกินหนี แล้วก็ให้มันแล่นไปหน้า แล่นไปหน้า เพื่อสิถืกบ่วง เพื่อสิถืกกับ คันบ่ถืกแม่นมื้อใหม่ก็ยังได้ บาดมาเจอจั่งซี้ เจอทำลายจั่งซี้ เจอเฮ็ดแบบนี้ ผู้ใดมันสิอดได้อะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้